True Move H สาม จี Plus ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน โฟมไม่มีฟอง Smooth E Baby Face Foam
ญี่ปุ่นปลาครับต้องไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่
คำตอบนะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่นะคำตอบนะครับในรถรับผิดชอบ ถูกต้องนะครับ
รอดไป
ดีแล้วที่ไม่เชื่อตุ้ยดีแล้ว
เหลือไป พี่กอเอาออกกันเดี๋ยวพี่กอเอาออกเลย
สุดยอดใช้ได้นี่ยกมือเลยนะคุณอยากจะบอกอะไรคุณตุ้ย
ดีแล้วครับ
ไม่เกี่ยวกันเพราะฉะนั้นมันดูผลนะครับไม่ได้เป็นเป็นสัตว์ประจำชาตินะครับแต่ว่าสัตว์ประจำชาตินั้นนะฮะเป็นไก่ฟ้าไก่ฟ้า
ญี่ปุ่นใช่ไหม
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเคยมีการพิมพ์รูปไก่ฟ้าลงบนแบงค์หนึ่งหมื่นเยนแบบเก่าด้วย อืมอ่ะถูกแล้วนะสองแล้วนะไปต่อกัมพูชาก็เลือกไปแล้วใช่ไหม
ครับ ทางรถเขาไม่ให้เลือกก็
กัมพูชาไม่ใช่ควายป่าครับ
แล้วเป็นไรอ่ะ
อะไรสักอย่างที่ไม่ใช่ควายป่า
ราชสีห์
ผมว่าหมูป่าเปล่า คำตอบนะครับตกลงไม่ใช่นะฮะคำตอบนะครับ
ไม่ใช่
คำตอบนะครับในรถคำตอบนะครับคำตอบนะครับ
ไม่ใช่
ถูกต้องนะครับ ถ้าเลือกไปเป็นยังไง ตายเลยหันไปที่รถ
ตายเลย ขอบคุณครับ
โอ้ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เจ้านโรดมสีหนุทรงประกาศให้ กูปรี หรือโคไพรเป็นสัตว์ประจำชาติของแคนโบเดียกัมพูชาเชื่อในรถถูกต้องนะครับ เอาละไปแล้วสามมาต่อไปใกล้ๆลาว
เลือกเองอะอันเนี้ย
ใกล้บ้านเราครับ บ้านเราไม่ช้าง
เฮ้ย
มันใกล้บ้านเรา
ติดบ้านเราเลย
มันติดบ้านเราแล้วทำไมอ่ะ แล้วยังไงติดบ้านเราแล้วแล้วติด
ก็เขาน่าจะเอาแบบเรามั่ง
โอ้ย
อะไรของเขาเนี่ยงงมากต้องใช่
ต้องใช่
ถ้าถูกที่สี่ครึ่งหนึ่งนะคำตอบนะครับ คำตอบนะครับถูกคำตอบนะครับ
ถูก ถูก
ถูกต้องนะครับ โอ้โห โอ้ยโอ้ยช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเหมือนกับไทยครับ เนี่ยเหตุผลก็ถูกต้องเลยนะ เหมือนกับเรา
ครับ
เหตุผลตรงเลยนะฮะลาวเคยใช้ชื่อว่าอาณาจักรล้านช้างใช่ไหม โอ้ยได้แล้วสี่จากนี้ครึ่งหลังนี่ของดีๆทั้งสิ้นแล้วนะ เวียดนามเลือกหรือเปล่าควายน้ำ
ไม่ได้เลือกไม่ใช่
ไม่ใช่นุ้ยไม่ใช่ในรถไม่ใช่คำตอบนะครับ ห้าแล้วนะคำตอบนะครับ
ตาย
คำตอบนะครับ ตุอินคำตอบนะครับ
ถูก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  ถูก
อีกโอ้ย
โอ้
โอ้โหเวียดนามควายน้ำแล้วควายน้ำคืออะไรเนี่ย
เอาอยู่แล้วเชียว
มันตัวอะไรครับพี่
สัตว์ประจำชาติเวียดนามคือควายน้ำหรือ water buffalo แปลตรงตัวมากเป็นควายที่ชอบแช่น้ำสะอาด ไม่เหมือนควายเราควายเราชอบแช่อะไรปลักโคลนใช่ไหม
โคนครับ
โอ้โหจบเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าอินเดียช้างเลือกหรือเปล่าครับ
เลือกเลือก
วัววัวเป็นวัว
ผิด ต้องไม่เลือกนะครับอินเดียครับเสือโคร่งเบงกอล
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเลย <laughs> ต่อไปเลยครับพม่า
ลึกเลยอ่ะ
ถูกชัวร์
ถูกเปล่าถูกชัวร์ถูกต้อง
เฮ้ย
ถูกต้องนะต้องเลือกนะครับพม่าก็คือเสือโคร่งนะครับเสือโคร่งแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของประเทศนะครับสำหรับพม่านี่นอกจากนี้หุบเขาแห่งหนึ่งในพม่ายังเป็นแหล่งสงวนเสือที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะไม่ใช่ในพม่านะในโลกเลยนะ
กลับกันไง โอ้ความรู้รอบตัว
บรูไนเสือโคร่ง เลือกเปล่าเลือกอีก
เลือก
ผิด
ผิด
มาแล้ว
อันนี้ต้องไม่ใช่คือ
แงว
บรูไนไม่มีสัตว์ประจำชาติตรงนี้เลือกว่าไม่ใช่ก็ถือว่าให้เลย
สัตว์ประจำชาติของแต่ละประเทศส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์ท้องถิ่นที่มีความผูกพันกับประวัติศาสตร์ของประเทศนั้นๆค่ะยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยซึ่งกรมป่าไม้กระทรวงเกษตรได้ลงมติให้ช้างเผือกเป็นสัตว์ประจำชาติอย่างเป็นทางการมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกและในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่สำนักงานเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติก็ได้มีมติกำหนดให้ช้างไทยเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติไทยร่วมกับดอกราชพฤกษ์และศาลาไทยค่ะเช่นเดียวกับเพื่อนบ้านอย่างประเทศลาวที่ครั้งหนึ่งเคยได้ชื่อว่าอาณาจักรล้านช้างเพราะมีช้างเป็นจำนวนมากก็ใช้ช้างเป็นสัตว์ประจำชาติเช่นเดียวกันค่ะส่วนประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนหลายประเทศก็มีสัตว์ประจำชาติใกล้เคียงกันเช่นฟิลิปปินส์มีสัตว์ประจำชาติเป็นควายหรือคาราบาวที่ใช้ทำไร่ไถนาเช่นเดียวกันกับเวียดนามที่มีควายน้ำซึ่งเป็นสัตว์ในการทำนาและขนส่งเสบียงยามสงครามเป็นสัตว์ประจำชาติเช่นเดียวกันค่ะส่วนพม่าใช้เสือโคร่งเป็นตัวแทนแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติในขณะที่มาเลเซียใช้เสือโคร่งมาลายูเป็นสัตว์ประจำชาติเพื่อแสดงถึงกำลังและความกล้าหาญโดยเสือโคร่งยังปรากฏอยู่ในตราแผ่นดินมาเลเซียและอยู่ในฉายาเสือเหลืองมาเลเซียอีกด้วยค่ะในขณะที่สิงคโปร์มีสัตว์ประจำชาติคือสิงโตเป็นสัญลักษณ์แทนความกล้าหาญพละกำลังและความดีเลิศนอกจากนี้ชื่อดั้งเดิมของสิงคโปร์คือสิงหปุระก็หมายถึงเมืองแห่งสิงโตนั่นเองค่ะส่วนอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีเกาะอยู่มากมายนับหมื่นเกาะและมีสัตว์หายากจำนวนมากจึงทำให้มีสัตว์ประจำชาติหลากหลายชนิดทั้งมังกรโคโมโดลิงอุรังอุตังแรดชวารวมถึงปลาตะพัดหรือปลาอโรวาน่าอีกด้วยค่ะ
ไม่แล้วคุณทวินนอกจากรับคุณกอล์ฟแล้วรับคนอื่นด้วยเปล่า
รับรับด้วยครับ
แล้วอยู่แถวไหนประจำอ่ะ
ก็ถนนเพชรบุรีละแวกประตูน้ำเซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่างงี้
เพชรบุรี อยู่แถวนั้นนะวนไปเนี่ยดูตรงไหนดีอะนะเก้าหกสี่เก้านี่นะเจอคุณทวินนี่นะอารมณ์ดีอย่างนี้นะเลือกได้เลยนะ
ครับใกล้ๆอโศก ครับ
ขอบคุณคุณทวินครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาแล้วนะโอ้โหดู สนุกสนานสมานมาใจป้ายขอบคุณครับระวังขวาชิดซ้ายไว้ขอบคุณคุณตุ้ยครับขอบคุณครับ โอ้โหสนุกสนานครื้นเครง ลุยคันต่อไปเลยพร้อมมาเลยมา
มาต่อกันที่ทีมต่อไปกันค่ะ ทีมนี้รวมอาสาสมัครชุมชนกันมาทั้งทีมเลยนำทีมมาโดยคุณหน่อยปฏิพัฒน์ที่เขาบอกว่าจะเอาพรีอุสขับไปจ่ายกับข้าวเพื่อจำหน่ายในชุมชนค่ะ
แล้วนี่คือทีมอะไรครับ
เอ่อรังสิตสิบเจ็ดครับ
แปลว่าอะไรอะแปลว่าอะไรน้องสิบเจ็ดคือ
คือเราทำงานในด้านจิตอาสาในด้านเป็นชุมชนกัน
ครับ โอ้
แล้วผมเป็นประธานชุมชนเขาเป็นรองประธานชุมชน
ฮะ โอ้นี่ท่านรองประธานนะ
เลขาชุมชน
อ๋อนี่ทีมเลย
ทีมเลยฮะ
นี่เราก็ยังไงดูแลชุมชน ครับ
มีข่าวอะไรจากที่เป็นสิทธิเกี่ยวกับทางราชการ
ครับ อ่า
เราก็จะนำ
มาบอกชุมชน
มาบอกชุมชน
ใครจะเล่น
ผมครับ
ผมก็คือคุณหน่อย
ครับ
โอ้โหนี่ไม่หน่อยแล้วนะ
เอาได้ครับ
ท่านประธานหน่อยนะ
ครับ
เอารวมพลังครับรวมพลัง
เอา
สองสองห้าเฮ้สองสองห้าสองสองห้าคืออะไร
สองสองห้า อายุรวมกัน
โอ้โห ProongS สาม G Plus ครับหนึ่งสองสามหมายเลข
ครับขอเป็นสามแล้วกันครับ
สามอีกแล้วออกมาเป็นคนคนคน สุภาพสตรีมาบ้างนะฮะลงมาลงมา
ที่เหลือนี่มันสมองไม่มีเลยครับ
เท่าที่นั่งลุ้นมาเนี่ยอยากได้คุณปอมากเพราะว่าติดตามในด้านสายข่าวคิดว่าองค์ความรู้น่าจะมั่นคง
ลงมาอ่ะ เอ้าพอดี เออ
อย่าสิคะพี่
ตรงไหน ผมโง่
ไม่ใช่
เขาออกตัวมาแล้ว
ตรงไหน
ด้วยแต่
เขาออกตัวมาแล้วว่าเรื่องถูกแล้วใช่ไหม
อ๋อเหรอ
แต่แต่ถ้าเข้ามาก็องค์ความรู้อีกแบบนึงอ่า
อ่า
ผมก็เป็นจิตอาสา
คนละแบบกัน
ผมก็เป็นจิตอาสา
ฮะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าขึ้นมาจะเป็นยังไง
กับโครงการช่วยเด็กมองเทพเซฟค่าห้องนะฮะ
โอ้โหถือว่าก็อย่างนั้นถือว่ามีเมตตา
ใช่ครับ
มีเมตตาเอานะ
ครับ
กดดันนะคะเนี่ย
ช่วยให้ได้
ครับ
โอเคเข้าประจำที่ ตอนนี้อย่างอย่างท่านประธานหน่อย
ครับ
ทำงานในชุมชนเนี่ยมี เงินเดือนมีอะไรป่ะไม่เกี่ยวใช่ไหม
จิตอาสาคือไม่มีเงินเดือนแน่นอนครับ
ไม่มีนะ
อืม
ครับ
คือทำทุกอย่างก็ว่ากันไป
เยี่ยมมาก
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่คุณปองถือว่ามีเงินเดือน
ค่ะใช
นะฮะมีเงินเดือนมนุษย์เงินเดือนก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเรื่องปกติของทั่วทั้งโลก
่ ค่ะ ค่ะ
นะ แล้วคุณหน่อยมีเงินเดือนต่างหากกับอาชีพต่างหากไหม
<chuckles>
เอ่อเป็นรับราชการกองทัพอากาศครับ
เป็นอะไร ก็มีเงินเดือน
ก็มีเงินเดือน
อ่าในหน้าที่ของตัวเองไป
ใช่ครับ
โอ้แต่ยัง
ทุกคนก็มีเงินเดือนไป
มีจิตอาสาดีค่ะ
ครับ
เนี่ย ตอนนี้ตอนนี้ก็มีหนังมนุษย์เงินเดือน
อ๋อค่ะ
ออกมาซึ่งกำลังฮือฮาว่ามันจะจะรวบรวมเกี่ยวกับเรื่องราวของคนที่มีหน้าที่ต่างๆ
หนู
ครับ
แล้วก็ชีวิตประจำวันแล้วก็กินเงินเดือนมันมันเหมือนกับชีวิตพวกเราอะ
ดีจังเลย อืม
โอ้โหครับ
จับประเด็นนู้นวันนี้เนี่ย
<chuckles> น่าดูมาก
น่าดูมากน่าดูมากไปดูไปดูกันได้จึงถามอย่างนี้ผมมีตำแหน่ง
ค่ะ
สองตำแหน่ง ถามว่าตำแหน่งไหนมีเงินเดือนเท่ากัน พอดีเลยเท่านั้นเองอันไหนไม่เท่ากันสูงกว่าน้อยกว่าไม่ต้องสนใจ
อืม ครับ
หนึ่ง โอ้นี่คนข่าวด้วยนะสส
คนข่าว
สวเท่าไหมเนี่ย ต่อไปครับนายกรัฐมนตรีกับประธานศาลฎีกา รัฐมนตรีกับผู้นำฝ่ายค้านเท่ากันไหม ประธานสภาผู้แทนราษฎรกับประธานวุฒิสภาต่อไปครับรองประธานสภาผู้แทนราษฎรกับรองประธานวุฒิสภา โฆษกประจำสำนักนายกกับที่ปรึกษารัฐมนตรีคือเราเอาใกล้ๆมาให้ดูกันเนี่ยแล้วมันเท่ากันไหมล่ะต่อไปครับนายกอบจ
ค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะฮะกับประธานสภากรุงเทพหรือสก
ครับ
เท่ากันไหม ต่อไปสุดท้ายแล้วครับแพทย์ประจำตำบลกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจับเวลาไป
ค่ะสสสวเท่ากันเหรอพี่
สสสวน่าจะเท่ากันนะฮะเพราะว่า
อืม
ระดับถ้าสส
ดังๆดังๆเออ
อืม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 ค่ะค่ะ
สวนะครับน่าจะเท่ากัน นะครับ